ถ้าคุณเลือกได้ คุณอยากมีรายได้แบบไหนคะ ระหว่าง รับรายได้หลักแสนต่อเดือน เอาแบบเสถียรเสถียรนะคะ เลยทุกเดือน เป็น passive income ค่ะ หรือเอาไปเลยทีเดียวหนึ่งก้อนหลักแสน หลายแสน เป็นล้าน แต่ครั้งเดียวนะคะ แบบไหนดีคะ ที่อินดีมคุณไม่จำเป็นต้องเลือก ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิดแล้ว ร่วมธุรกิจกับคุณก้อง คุณรับรายได้ ทั้งสองแบบเลยค่ะ หลักแสน บวกบวกต่อเดือน หรือเงินก้อนโบะโบะเมื่อคุณตัดสินใจแล้ว เข้ามาร่วมธุรกิจขุดเหมืองคริปโต มันว้าวมากขนาดไหน คิดดูนะคะ